สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มีประเด็นเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เกมเอาเครื่องรางออกไปนะครับ เดี๋ยวนะขอ connect connect เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม not connect ก่อน หลังจากที่เกมนั้นนะครับ เอาเครื่องรางชนิดหนึ่งออกไปนะครับ เครื่องรางชนิดไปใส่ละเอาใหม่ดิอ่าเครื่องรางชนิดเนี้ยนะครับ drop coin เนี่ยออกไปแล้วนะครับ หายไปแล้วไม่กลับมาแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้มีเครื่องรางอยู่อันหนึ่ง มันมี drop coin เป็น option เสริมอยู่ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราใส่เข้าไปมันจะมีผลขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันก็คือ ไม่ใช่อันนี้สิ อ๋อ อยู่นี่ อันเนี้ยกับอันนี้คือเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวอร์ชันเดิมนะครับ มันไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีเวอร์ชันนี้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันหาได้ตรงนี้ เรามาดูกันว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว มันจะเพิ่มเท่าไหร่ แล้วถ้าเราอัพเลเวลจนสุดแล้วเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันจะสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ จะเพิ่มเพิ่มจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วเราเอาลงไปในด่านเนี่ย มันจะช่วยให้ได้เงินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ นี่คือประเด็นในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ซึ่ง option ตรงเนี้ยมันจะสุ่มๆเอานะครับ มันจะไม่ได้เรียงกันเลยนะ มันจะสุ่มเอานะครับ อ่ะ เรามาลองกันนะครับ เดี๋ยว โอ้ เงินเยอะ หนึ่งห้าหนึ่งห้า เดี๋ยว ละลาย ละลายซับก่อนเนอะ ตัวไหนดีล่ะ อันนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค เหลือ เจ็ดสามหกศูนย์ละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันที่ด่านที่เราจะทดลองต่างๆนานา ออกไปนะครับ เอาเป็นตัวไหนดี เอาเป็นตัวไหนดี เอามายืนนะครับ เอาเป็น เอาเป็น เอาเป็นตรงนี้แล้วกันได้โจมตีไกลๆหน่อยนะครับ อ่ะ ใส่เครื่องรางนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ใส่ละนะครับ อ่ะ มาดูกันว่านะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกก่อนลืมไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวยังเพิ่งใส่ ธรรมดาก่อน สามเจ็ดหกศูนย์ นะ ระเบิดตู้ม ไม่ไม่ตายวะ โอ้ย ไม่ตายวะ เอาใหม่ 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 ไม่ตาย เลเวลหนึ่งไม่ตาย เอาเลเวลสูงๆเนี่ย งั้นอ่ะ อืมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะเพิ่มขึ้นทีละสองนะ เพิ่มทีละสอง ฟึบ เห็นไหม หกสองหกสี่ เห็นไหม หกสองหกสี่ นะ โอเค หกสองหกสี่ ทีนี้ ถ้าเราใส่เครื่องรางเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ มันจะเป็น สามเหรียญไหมนะครับ มันจะต้องเป็น หกเจ็ด หก หก ไม่ขึ้นเลยนะครับ ใส่เข้าไปบวกแล้วนะเนี่ยใส่มาได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คือไม่ขึ้นเลยนะครับ เพิ่มสองเหรียญเท่าเดิม เห็นไหม ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเลยนะครับอ่าทีนี้ ถ้าเราอัพเวลล่ะนะครับเดี๋ยวขอไปดู connect อีกที not connect โอเค <coughs> มา ถ้าเราอัพเวล ตัวนี้มันจะสูง ไม่โดนไม่โดนโดนละเสีย สมมติสูงสุดละ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ดูนะว่าจะจะบวกเป็นเป็นเท่าไหร่เป็นสามไหมนะครับ ไม่ขึ้นเลยครับก็ยังแค่สองเหรียญเท่าเดิมนะครับอ่ะ ถ้างั้นแล้วเราก็ต้อง รีใหม่นะครับทดสอบใหม่นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังสอง สองเหรียญเท่าเดิมนะครับไม่ขึ้นเลย แล้วมันจะให้เปอร์เซ็นต์มาทำไมวะเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะเอามาทำไมนะครับเข้าใจ เดี๋ยวเราพูดไปว่าเป็นเสียงของ ดาราเกาหลีกันไหมล่ะครับยังไงนะ ทำไม่เป็น โอเคเอาออกก่อนนะครับ not connect นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปไม่ใช่ เราก็ไปละลายซับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วไปละลายซับที่ตุ่มเม่นกันเถอะ ปึ๊บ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  ขณะนี้เหลือที่สองสองแปดห้านะจ๊ะ อ่ะแล้วทำไมมันไม่เท่ามันไม่เท่ากันวะ สองสองแปดห้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ที่เดิมของเรานะครับ เราเลือกเป็นที่ทางด้าน ตัวเดิมนะครับ เราจะใส่ ชามเข้าไปอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอให้อัพตรงนี้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นนอกจากเกินสีได้ไหมล่ะ บัดซบจริงๆเลย <laughs> โอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ มาน้อยแล้วนะ ดันอัพไม่ได้อีกนะครับ งั้นเดี๋ยวดีเสร็จนี้อัพ อัพเลเวลเครื่องรางก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองดู สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญไม่เพิ่มนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เหรียญก็ไม่เพิ่มนะครับดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหรียญมันจะเพิ่ม <laughs> ให้ตายเถอะ มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมันทำกันอย่างนี้ล่ะ <laughs> ทีแรกนึกว่า สองเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มสักนิดนึงแม่งไม่เพิ่มเลยนะครับ จริงๆตามหลักมันก็ไม่น่าเพิ่มเนาะมันน่าจะแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะเพิ่มอ่ะ อ่าโอเค not connect นะครับ เราไปที่เครื่องรางกันก่อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่นับสิต้องไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เลยรับไปเดี๋ยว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 มันน็อตแล้วเนาะโอเคหลอนหลอนหลอน เราไปอัพเลเวลกันเถอะตุ๊บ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 สองสี่หกอ่าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไปลองกันที่ด่านดีกว่า หกเปอร์เซ็นต์ จะมีผลอะไรหรือไม่นะ เอ่อ เรา ไปละลายซับกันก่อนนะ ละลายซับปุ๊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 บอ่าสองสามสี่ห้าเลขสวยเลยทีเดียว เราไปที่ด่านตรงกลางที่เราใช้กันทุกครั้ง ยูมูฟออกไป เลือกสิเอาเทวเอาเทวดาน้ำแข็งลงมา ใส่เครื่องราง บวก หกเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเท่าไหร่ บวกอีกสามหรือบวกอีกสอง ก็ยังบวกอยู่แค่สองเท่านั้น ใช่ไหม ก็ยังบวกอยู่แค่สองเท่านั้นเอง แล้วทำยังไงมันถึงจะบวกอีกบวกเพิ่มกว่านี้ล่ะ เอาอีกทีสิอีกสักสองทีแล้วกัน ขออีกสองทีก่อนแล้วกันนะ ดูสิจะได้หรือไม่ <coughs> บ้าไปแล้วนี่เราเป็นอะไรกันนี่ <laughs> นี่เราดูซีรีส์เกาหลีมากไปหรือเปล่า ทำไมเราต้องพูดอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยเร็วๆหน่อยสิ คอมผมเป็นอะไรไปนี่ not connect yeah เอ่อข้างล่างอันไหนวะ ข้างล่างอันนี้ ตุ๊ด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 สองสี่สี่ ก็ทำไมมึงไม่อัพ ทำไมไม่อัพให้ขอบ drop coin บ้างล่ะ จะไปอัพแต่ทำไมอย่างอื่นเล่า อัพ drop coin อย่างเดียวไปเลยได้ไหมอ่ะห้าครั้งรวดอย่างนี้ มันจะได้เยอะๆหน่อย <laughs> โอ้ย อ่ะขั้นสุดท้ายแล้วเอาจริงขั้นสุดท้ายแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนมันจะไม่มีผลนะ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใส่มาทำไมไม่เข้าใจ ใส่มาให้ตื่นเต้นทำไมวะ อ่ะ ครั้งหนึ่งสุดท้ายพอละ ครั้งที่หนึ่งโดนข้างล่างนะ ครั้งที่สองโดนอันที่สอง ครั้งที่สามโดนข้างล่าง ครั้งที่สี่โดนข้างบน เอาไม่สี่ครั้งเหรอนะครับก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่มันไม่มัน อย่างที่เห็นนะคือ สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ผลอะไรเลยครับนะ เดี๋ยวไปละลายซับแล้วก็ใช้อีกอันให้ดู นะครับ สอง สาม หนึ่ง ห้านะ เราไปที่ด่านตรงกลางเหมือนเดิม รีมูฟออกไป อ่าเอาไปเทวดาน้ำแข็งลงมา ใส่ชามเข้าไป เอ้ยชามตัวนี้สิ อ่ามีมีรถไฟมาอีกแล้วเหรอนี่เป็นเอกลักษณ์ของช่องนี้ทีเดียวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ พอโจมตีไปก็บวกแค่สอง สิบเจ็ด สิบเก้าแค่นั้นเองไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย สมมุติว่า สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้เวอร์ชั่นเดิม เวอร์ชั่นเดิมบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องบวกอีกจากสองเหรียญเป็นสามเหรียญนะ นี่หนึ่งใช่ไหมต้องเป็นสี่นะ มันต้องเป็นสี่ ปึ๊บเห็นไหมเป็นห้าเป็นหกเลยโหเยอะตัวเดียวโอ้ตั้งสี่เหรียญเนี่ย อุ้ยไปไหนล่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่บวกตั้งสี่บวกเพิ่มอีกสองเหรียญเนี่ยนะจากสองบวกสองเป็นสี่เลยนะนี่ แต่ว่า เอ่อไอ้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 เจ้าไอ้เจ้า ไปใส่เราส่วนไอ้เจ้าเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เพิ่มเลยนะ ยังไงก็แค่สองเท่านั้นเป็นเก้าเห็นไหมเป็นหนึ่งเป็นสามอืม ถอดออกไปสิ ถอดออกไปก็เป็นห้า เจ็ดอ่าผมก็ สรุปให้เลยก็แล้วกันนะว่า <laughs> ไอ้เครื่องรางเนี่ย ไม่ต้องไปอัพเวลมันหรอก ไร้ประโยชน์สิ้นดีเลย มันต้องปุ่นอ่ะผมว่ามันต้องประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถึงจะเพิ่มขึ้นอีก จากสองเหรียญเป็นสามเหรียญอ่ะ หรือไม่ก็สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆว่ามันต้องไม่ใช่หลักหน่วยอ่ะมันต้องเป็นหลักสิบขึ้นไปอ่ะ ซึ่งมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้ไง จะต้องแบบกดอัพเลเวลตรงนี้ให้โดนทั้งหมดห้าครั้งรวดซึ่งมันจะ random ตรงนี้ห้าครั้งรวดเหรอก็เป็นไปไม่ได้หรือถ้าเป็นไปได้แม่งก็เปลืองเปลืองไอหินอัพอัพ เปลืองไอเจ้าหินอัพ ไอเครื่องรางเนี่ยดูนะห้าใช่ไหมสิบสิบห้าห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันหมื่นดู ใช้ตั้งแบบ เป็นหลายหมื่นอ่ะเพิ่มเพิ่มตรงนี้นิดเดียวเงี้ย อย่างไม่ใช่ไหมเจ็ดสิบห้าเป็นเจ็ดสิบเก้าจะจึงหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันไร้ประโยชน์มาก ก็เรียกว่า พิสูจน์แล้วนะครับว่าไม่คุ้มค่าครับไม่ควรจะเอาไป ใช้เลยไม่ต้องลุ้นเลยครับ ก็ดังนั้นแล้ว เครื่องราง drop coin ตรงเนี้ย เกมมาออกไปแล้วนะครับ อะไรอะ เกมมาออกไปแล้วนะครับซึ่งก็ต้องลุ้นว่าเกมมันจะเอากลับมาไหมเอากลับมาเมื่อไหร่หรือจะยังไงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผู้เล่นก็หาเงินยากเหลือเกินนะครับก็หวังว่ามันจะเอากลับมานะครับ ว่าแล้วก็โชว์ให้อิจฉาเล็กน้อยนะครับ <laughs> ดูข้างบนนะครับสองสามหกหนึ่ง มันจะกลายเป็นเท่าไหร่เจ็ดศูนย์เลยเหรอ หนึ่งตัวเท่าไหร่ โอ้เพิ่มครั้งละเก้าเลยนะเพิ่มครั้งละตั้งครั้งเก้าเลยนะโอ้เป็นไงล่ะ ว่าขนาดเครื่องราง drop coin เพิ่มเพิ่มแค่เก้า บวกตั้งสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มแค่เก้า จากสองเหรียญ เป็นเก้าเหรียญคือเพิ่มเจ็ดเหรียญ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเจ็ดเหรียญอ่ะ <laughs> ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเอาจริงแต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มอ่ะเออนะเออนะโอ้โห อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไขข้อข้องใจนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ